ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง Stem Cell Stem Cell เป็นที่กล่าวขานกันมาก นะครับ กล่าวขานกันมากเลย เป็นเซลล์ต้นกำเนิด นะมันก็คือเซลล์ต้นกำเนิด ถ้าไม่มีเซลล์ต้นกำเนิด ก็ไม่มีการสร้าง ทดแทน ในกรณีที่มีความเสื่อมของเซลล์แล้วเซลล์ตายไป นะครับ เช่นสมองเสื่อมอัลไซเมอร์อะไรพวกนี้เซลล์ต้นกำเนิดน้อยก็เลยไม่มีการสร้างเกิดเป็นโรคอัลไซเมอร์ตามมาเป็นต้น เซลล์ต้นกำเนิดหรือว่า Stem Cell มีกี่ประเภท ประการแรกก็คือเซลล์ต้นกำเนิดตัวอ่อน มี2ประเภทนะครับ แล้วเรียกว่า embryonic stem cell นะครับ มันแยกมาจากระยะ แบ่งตัวของ ไข่ที่ผสมกับสเปิร์มแล้วเป็นตัวอ่อน ระยะ blastocyst พวกนี้ นะครับก็จะได้เซลล์ต้นกำเนิด blastocyst สามารถโตเป็น เด็ก ได้ทั้งคนเลย จากเซลล์ blastocyst เนี่ย ก็จะแบ่งตัวเป็นอวัยวะต่างๆเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมาได้นะครับ อีกประการก็คือเซลล์ต้นกำเนิดผู้ใหญ่หรือว่า adult stem cell แยกจากอวัยวะต่างๆมันอยู่ตามอวัยวะต่างๆปริมาณน้อยๆทุกอวัยวะ พบได้ ประมาณ 1% ของอวัยวะนั้นๆเซลล์นี้นะครับ ซึ่งคอยเสริมสร้างซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอหรือว่า ตายไปแล้วอะไรพวกนี้ มีการเสริมสร้างทดแทนขึ้นมานะครับ ทีนี้ Stem Cell ต้นกำเนิดตัวอ่อนอะไรพวกนี้เจริญเป็นเซลล์ได้ทุกอวัยวะเลย นะครับ แต่ถ้าไม่สามารถกำหนดความสามารถให้เป็นเซลล์ที่ต้องการได้ก็เกิดปัญหาได้เหมือนกันมันอาจจะ เช่นเราต้องการให้เกิดเป็นกระดูกแต่ไปเกิดเป็นกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ก็เป็นปัญหาได้งั้นก็อยู่ในระหว่างงานวิจัยอะไรพวกนี้ เพื่อจะ แปลงให้เป็นเซลล์ดังที่เราต้องการได้ ส่วน adult stem cell ค่อนข้างจำเพาะเจาะจงมากกว่าสำหรับอวัยวะต่างๆมันมาจากอวัยวะต่างๆนั่นเอง งั้น เวลา มีการ ฉีด stem cell อะไรครับพวกนี้ก็ต้องโดยอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ ปัจจุบันการรักษาโรคเป็นการทดลองทางคลินิก เป็นส่วนใหญ่นะครับการรักษาโดยใช้ Stem Cell เนี่ย โดย ในโรคเลือดที่ใช้กันมานานแล้วมีโรคเลือดอะไรพวกนี้โดยเฉพาะปลูกถ่ายไขกระดูกในโรคทาลัสซีเมียมะเร็งเม็ดเลือดอะไรพวกนี้ก็โดยใช้ Stem Cell นี่แหละ นะครับ อันนี้มีใช้มานานแล้ว ถือว่าได้ผลค่อนข้างดี นะครับ แต่ที่มีที่ใช้ ในอนาคตหรือว่าปัจจุบันนี้ก็คือ กลุ่มโรคความเสื่อมของอวัยวะต่างๆก็มีที่ใช้สเต็มเซลล์ได้เช่นพวกอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน หลอดเลือดเสื่อมอะไรพวกนี้ใช้สเต็มเซลล์ มา ช่วยทำให้ เปลี่ยนเป็นเซลล์ใหม่ นะครับ อีกประการคือโรคที่เกิดจากการอักเสบเช่นโรคข้อเข่าเสื่อมและอักเสบของอวัยวะต่างๆเช่นตับอักเสบเรื้อรังจากสุราอะไรพวกนี้ ก็ใช้สเต็มเซลล์ในการรักษาได้ เพื่อ ปรับปรุงให้หายให้การอักเสบดีขึ้น กลับมาใกล้ปกติได้ <coughs> อีกประการก็คือโรค <coughs> ภูมิคุ้มกัน ต่อตัวเองหรือว่า autoimmune disease อะไรพวกนี้หรือว่า โรคภูมิคุ้มกันตัวเองมาทำร้ายตัวเอง เช่นโรค SLE หรือว่าโรคพุ่มพวงอะไรพวกนี้ก็มีที่ใช้ stem cell เช่นกัน นะครับ ส่วนแหล่งที่มาของ stem cell ล่ะมีที่ไหนบ้างปัจจุบัน stem cell มี stem cell banking แล้ว โดยการเก็บ stem cell จาก สายสะดือ จากรกตรงสายสะดือของเด็กแรกเกิด นะครับ แล้ว ก็เก็บเป็น Family Banking ไปเลยก็คือ Stem Cell นี้เก็บสำหรับเป็นครอบครัว อาจจะนำมาใช้รักษาปู่ย่าตายายได้ นะครับโดยใช้ Stem Cell ของหลานนี่แหละ เพิ่มปริมาณให้มากขึ้นแล้วไปฉีดให้กับปู่ย่าตายายและพวกนี้รักษาเข่าเสื่อมได้ นะครับ ฉีดเข้าข้อเข่าอะไรพวกนี้ นอกจากนั้น ในบางกรณีมีการบริจาคอวัยวะหรือว่าบริจาคสเต็มเซลล์จากคนอื่น ไปให้อีกคนหนึ่งอะไรพวกนี้ได้ นะครับ แต่ใครก็ได้ไปบริจาคให้ใครก็ได้ที่สเต็มเซลล์เข้าได้กับเนื้อเยื่อของผู้รับนะครับ ต้องหาว่ามีปฏิกิริยาอะไรบ้างเพราะมิฉะนั้นถ้าเข้าไม่ได้ก็จะเกิดปฏิกิริยาตามมาได้ นะครับ ทีนี้ขั้นตอนการเก็บสเต็มเซลล์ ก็อย่างที่ว่าเก็บจากเด็กอ่อนจากสายสะดือจากรกตรงสายสะดืออะไรพวกนี้ ของเด็กอ่อน อีกกรณีในผู้ใหญ่ก็เก็บมาจากเนื้อเยื่อไขมัน ก็มีการดูดไขมันก็เรียก liposuction พวกนี้แล้วแยกเซลล์ นะครับไปเพาะเลี้ยงเพิ่มปริมาณเซลล์ นะครับ เพื่อมาใช้รักษาโรคได้ นะครับ โดยเฉพาะใช้รักษาความสวยความงามชะลอวัยอะไรพวกนี้ได้ ทำให้ดูเด็กขึ้น นะครับมีการฉีดสเต็มเซลล์อย่างที่ว่าที่เยอรมันอะไรพวกนี้เป็นต้น ที่มีการกล่าวขวัญกันถึงไว้ นะครับ ทีนี้กลไกการทำงาน ของ Stem Cell ล่ะมันมีคุณสมบัติยังไงมันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเสื่อมนะครับการบาดเจ็บอะไรพวกนี้ ถ้าอักเสบมากมันจะมี สัญญาณ มาบอก Stem Cell Stem Cell ก็จะ วิ่งไปหา อวัยวะ ต่างๆแล้วก็ฟื้นฟูรักษา อวัยวะที่อักเสบอะไรพวกนี้ เช่นตับแข็งเป็นต้น นะครับแต่ Stem Cell มันก็มีอยู่ตามอวัยวะต่างๆอยู่แล้ว ก็เพิ่มปริมาณมากขึ้นเพื่อมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นะครับ ทีนี้ banking เนี่ย ในการเก็บ Stem Cell มันราคาค่อนข้างแพงในอดีต นะครับราคา 2-3 แสนบาทเลย นะครับแต่เมื่อ 5-10 ปีที่แล้วแต่ปัจจุบันราคาหลักหมื่นแล้ว เก็บได้ประมาณ20ปี นะครับก็ถูกลงเยอะแล้วแต่ก็ยังค่อนข้างแพงอยู่เกือบแสนหรือว่าแสนกว่าต้นๆอะไรพวกนี้ นะครับ สรุปก็คือ Stem Cell มันช่วยฟื้นฟูอวัยวะต่างๆลดการอักเสบได้แล้วก็ฟื้นฟูภูมิต้านทานของร่างกายให้ดีขึ้น นะครับ เราก็นำมาใช้ รักษาโรค ดังกล่าวมาแล้วก็คือรักษาโรคอัลไซเมอร์ โรคสมองเสื่อมอะไรพวกนี้โรคข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบตับอักเสบจากสุราอะไรพวกนี้หรือว่าโรค SLE โรคภูมิแพ้ตัวเองโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติอะไรพวกนี้ นะครับฉะนั้น Stem Cell ต้องระวังอะไรบ้างมีความเสี่ยงอะไรบ้างเวลาเราได้ Stem Cell มันก็มีโทษเหมือนกัน ประการแรกก็คือภูมิคุ้มกันต่อต้านหรือว่า immune rejection ก็คือ มันทำให้ ต้านเซลล์ Stem Cell ที่ฉีดเข้าไปในผู้รับอะไรพวกนี้มันจะมีการต่อต้านได้เกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้ตามมาได้อาจจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นโทษอย่างหนึ่งของการฉีด Stem Cell อีกอันคือก่อให้เกิดมะเร็งได้เพราะว่ามันเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเราไม่สามารถ control ไม่ได้ก็โอกาสเป็นมะเร็งตามมาได้งอกเป็นเนื้องอกต่างๆ เป็นมะเร็งกระจายได้งั้นอันนี้ก็เป็นโทษอย่างหนึ่งของการได้รับ Stem Cell ดังนั้นก่อนปลูกถ่ายไขกระดูกต้องดู การเข้ากันได้กันระหว่างผู้ให้กับผู้รับคือเซลล์ต้องเข้ากันได้ด้วย นี้การตรวจว่าเข้ากันได้หรือเปล่าเขาเรียกว่า HLA mapping นะครับ ทำวันเดียวก็รู้ผลแล้วว่าเข้ากันได้หรือไม่ได้ ทีนี้ถ้าในครอบครัวเดียวกันปู่ย่าตายายเอา Stem Cell ของหลานมาใช้ก็ใช้ได้โอกาสต่อต้านมันจะน้อยลงเยอะ นะครับ แต่ก็ควรจะทำ HLA mapping ไว้ก่อน นะครับ Stem Cell มีการพัฒนาไปมากทั้งในประเทศไทยสิงคโปร์และญี่ปุ่นอะไรพวกนี้พัฒนาไปมาก นะครับเจริญขึ้นมากในเอเชีย ธุรกิจ Stem Cell ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นโดยเฉพาะ Wellness น่าจะพัฒนาไปมาก นะครับเพื่อเกี่ยวกับเสริมความงามชะลอวัยอะไรพวกนี้ ส่วนในโควิด -19 ก็มีการใช้ Stem Cell ด้วยเช่นกัน ในกรณีเกิด cytokine storm ก็คือเกิดการอักเสบที่ปอดรุนแรงอะไรพวกนี้ ทำให้เสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วปอดโดนทำลายเยอะ ก็มีการใช้ Stem Cell ช่วยลดการอักเสบที่ปอดได้ นะครับทำให้ช่วยชีวิตคนไข้ได้ จำนวนหนึ่งเลยทีเดียวด้วยการใช้ Stem Cell นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ